ตอนแรกก็คิดว่าวันดีนะครับ แต่ก็สุดท้ายก็วันไม่ดีครับ ผม ผมอยากพูดจริงๆนะ คือ คืออยู่อะต้าผมอะมันหายไปในการเกาะเกาะช่องแชทคิดว่าจะไปคุยกับต้าสักหน่อยนะ แต่ ปกติต้ามักจะนำหน้าอยู่ตรงนี้ แต่ทำไมกลายเป็นหนองอองไปได้ ผมเลยกดไปที่รูช่องแชท แล้วมันไม่มีชื่อต้าอยู่เลย ทำให้ผมรู้สึกแปลกๆ ผมเลยใช้วิธีสุดท้ายเพื่อ ในการโชว์ว่าต้าอยู่ไหน ไม่มีต้าครับ ซึ่งการจากลาของต้า ลาก่อนนะครับ ลาก่อนนะครับต้า